ครับผมสวัสดีครับ มาดู วิ่งมาดูวิ่งดูหมอกวิ่งดูหมอกวิ่งดูหมอก เห็นหมอกครับ บรรยากาศตอนเช้า ดู มีหมอก ภูเขา เอา กลางถนนหลบรถก่อน มีหมอกอยู่บนเขา บรรยากาศดีอากาศดี อากาศดีมากครับคุณเช้านี้ คือ อากาศแจ่มใส อากาศดีอากาศแจ่มใส มีหมอกให้ดูด้วย นะครับแต่ว่าเป็นหมอกบางๆ ตามทิวเขาน่าจะเป็นตามแหล่งน้ำ คือ ตามแหล่งน้ำเดี๋ยวเราวิ่งไปดูกันนะ ดูกัน โน่นไง มีหมอกด้วยเดี๋ยววิ่งเข้าไปดูใกล้ๆ ลมดี บรรยากาศแจ่ม วิ่งเข้าไปดูใกล้ๆ มีหมอกด้วย กล้องก็จะไม่เห็น เถียงนานะ เห็นเถียงนาป่ะ มองไม่เห็นตรงนี้มองไม่เห็นเถียงนา นี่ครับมันจะมีหมอก มันจะมีหมอก แล้วก็นี่ข้ามห้วย ห้วยนี่นี่ห้วยนี่ เขาเรียกว่าห้วยบางทรายนะครับทรายเยอะมาก จะวิ่งให้ถึง มุกดาหารเลยนะ90 กิโล ดูหมอกใกล้จะพาวิ่งไปดูหมอกใกล้ หมอก หมอกหมอก ใส่ หมอกหมอก พาวิ่งมาดูหมอก <coughs> นี่ครับ มันจะเป็นหมอกยามเช้า ถ้านี่ก็อยู่ที่เถียงนาก็จะเห็นนะ เถียงนาน้อยชิด ก็จะเห็น ถ้ากลับไปแล้ว ยังไม่หมดเดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูนะครับ ตอนนี้พาวิ่งมาดูใกล้ๆ โอ้ยเหนื่อยคือกันตอนนี้ แล่นขึ้นโน่นไป แล้วจะกลับยังไงอะทีเนี้ย ตอนกลับกลับยังไง ต้นไม้บังหมด ต้นไม้บัง ต้นไม้บังหมดแล้ว โอ้ อุตส่าห์พาแล่นมาเบิ่งหมอก นี่ ก็ทุกวันนี้ผมก็จะวิ่งมาถึงทางโค้งนี่แหละครับ วิ่งถึงทางโค้งแล้วก็วิ่งกลับไปนู่น ก็ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ พยายามวิ่ง วิ่งทุกวันทุกวัน เพื่อจะผอม วิ่งทุกวันมันก็เหนื่อยทุกวันเนาะ แต่ว่ามันไม่เหนื่อยเหมือนกับวันแรก วันแรกที่วิ่งนี่นะ โอ้ย เหนื่อยเหมือนกับวันแรก วันแรกที่วิ่งนะ แบบ โอ้ แค่เดินก็ยังเหนื่อยอะวันแรก แต่วันนี้มันก็โอเค มันก็เริ่มที่จะอยู่ตัว ตื่นเช้าทุกวัน ออกมาวิ่งนิดๆหน่อยๆ พอเป็นกระแสนะครับ งั้นคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ จุ๊บๆ